ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ เสียงนาฬิกาเรือนใหญ่ในห้องรับแขกตีบอกเวลา 6 นาฬิกาตรง ยุวดีตื่นขึ้นพอดี เธอรีบปลุกน้องสาวอย่างรีบร้อน ยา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 ตื่นตื่น ลุกขึ้นเร็วเข้าเช้าแล้ว เธอเขย่าร่างของน้องสาวอย่างจริงจัง อะไรอีกล่ะพี่ยุ เบื่อจังเลยคนจะนอน ปลุกอยู่ได้ ไม่เอาไม่ตื่น เหนื่อย ยานีดิ้นกระฟัดกระเฟียดด้วยความโมโห แล้วก็นอนต่อไปอีกโดยไม่ยอมทำตามพี่สาว ยุวดีขัดใจขึ้นมา ก็ตบไปอย่างแรงที่ต้นขาของน้องสาว โอ๊ย เจ็บนะ ยุวดีน้องสาวผุดลุกขึ้นด้วยความโมโห มีอะไรกันนักหนานะ ถึงเรียก เอ้า มีอะไรก็ว่ามาเลยพี่ยุ น้องสาวกระชากเสียงใส่อย่างโมโห เร็ว รีบไปอาบน้ำ แต่งตัวกลับบ้านกันเถอะ อยู่ไม่ได้แล้ว ยุวดีบอกน้องสาวเร็วปลือ เป็นอะไรอยู่ไม่ได้ ที่นี่มีแต่สนุกสบายจะตาย น้องสาวแย้ง รู้หรือเปล่าว่าคุณอนุชิตเป็นลูกชายของคุณองค์อาจ คู่มั่นพี่ที่ตกเครื่องบินตาย พี่สาวบอกน้องสาวด้วยอาการร้อนรน โถเอ้ยนึกว่าเรื่องอะไร รู้แล้ว คุณออสเขาเล่าให้ฟังนานแล้ว น้องสาวบอกเรียบๆเหมือนไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรนัก หา แกรู้ทำไมไม่บอกพี่ เราจะได้ไม่ต้องมาเกี่ยวพันกันถึงขนาดนี้ ยุวดีบ่นเสียงละห้อย เรื่องอะไรจะบอก ไม่งั้นเขาจะได้พี่เขยเศรษฐีหรือ น้องสาวลอยหน้าพูดทั้งๆที่ตายังปลืออยู่ ฉันไม่เอาหรอก พลาดจากพ่อมาได้กับลูก น่าเกลียดจะตาย ชาวบ้านเขาจะได้นินทา จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกัน ยุวดีแย้งด้วยเหตุผล แต่พี่ยุเป็นของเขาแล้วนะ น้องสาวโพล่งออกมาอย่างลืมตัว บ้า แกรู้ได้ยังไง ก็ที่ชายหาด เด็กบ้าแอบดูผู้ใหญ่ แย่ที่สุด ยุวดีอายจนหน้าแดง แต่ถึงยังไงพี่ก็จะกลับ ยุวดีก้มหน้าพูดไม่กล้าสบตาน้องสาว พี่ไม่รักเขาแล้วยอมเขาทำไม น้องสาวพูดพลางจ้องหน้าพี่สาวเหมือนจะค้นหาความจริง ไม่ต้องพูดมาก แกไม่ไปฉันไปคนเดียวก็ได้ ยุวดีทำเสียงกระแทกใส่ด้วยความหงุดหงิด พี่มีเงินเหรอ น้องสาวแกล้งถาม มี ฉันขโมยกระเป๋าสตางค์ของคุณอนุมาแล้ว นี่ไง มีเงินมากมายด้วยจะบอกให้ ยุวดีพูดแล้วก็หยิบกระเป๋าเงินที่เธอขโมยมาจากอนุชิต แบกเงินใบละพันให้น้องสาวดู โถเอ้ย จริงๆเลยนะพี่ยูนี่ เอ้า ไปก็ไป ยานีลุกขึ้นอย่างระเหี่ยใจ ต่อความดื้อรั้นของพี่สาว ผลสุดท้าย เธอกับพี่สาวก็ค่อยๆย่องลงจากบ้านได้อย่างปลอดภัย เพราะอนุชิตนั้นเมายังไม่ฟื้น ส่วนนพดลก็เป็นคนนอนตื่นสายอยู่แล้ว ก็ยังไม่ตื่นเหมือนกัน สองสาวเดินมาหาลุงสอน ซึ่งแกตื่นนานแล้ว ขณะนั้นกำลังทำโน่นทำนี่ไปตามประสาคนขยัน พอเห็นหน้าสองสาวก็แปลกใจ เพราะเห็นว่าตื่นมาทำไมกันแต่เช้าก่อนคนอื่น ซึ่งเป็นเจ้านายตน อ้าว คุณหนูทั้งสองรีบตื่นมาทำไมกันหรือครับ ลุงสอนทักทายด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแต่ปานสงสัย ลุงช่วยขับรถไปส่งเราสองคนที่ตลาดหน่อยสิจ๊ะ ยุวดีเป็นคนเปิดปากพูดซะเอง จะไปทำไมกันแต่เช้าล่ะครับ คือเราจะไปซื้อกับข้าวเอง เพื่อจะมาทำให้เจ้านายของลุงทาน คือเราต้องการแสดงฝีมือแม่ครัวเองนะคะ วันนี้ลุงกับป้าไม่ต้องทำหรอก ยุวดีโกหกเป็นไฟ อ๋อ ได้เลยครับ ไปสิครับ ยืนอยู่หน้าบันไดนี่แหละ เดี๋ยวผมจะถอยรถมารับ ลุงสอนพูดแล้วก็ไปนำรถจี๊ปที่ใช้ประจำมารับสองสาว ครั้นพอไปถึงตลาด สองพี่น้องก็ลงแล้วบอกไม่ต้องรอว่าจะกลับเอง ลุงสอนก็เชื่อไม่ว่าอะไร แกก็ขับรถกลับบ้านไป ในตอนสายของวันนั้น นพดลวิ่งโวยวายเข้ามาในห้องของอนุชิตเพื่อนรัก เขาปลุกเพื่อนด้วยความร้อนรน เฮ้ย เจ้าอนุ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ตื่นตื่นเร็ว แฟนเราทั้งสองคนหนีไปแล้ว นพดลตะโกนกรอกเข้าไปในรูหูของเพื่อน ที่กำลังงัวเงียพอเริ่มจะส่างเมา ใครกันวะ แฟนเรา อนุชิตอ้อแอถาม ก็คุณยานีกับคุณยุวดีไงวะ นพดลตะโกนใส่อีก คราวนี้ชัดยิ่งกว่าชัด ความเมาที่ยังเหลืออยู่หายไปทันที ยุวดีหายไปไหน หนีไปไหนวะ ชายหนุ่มวัยเกือบ30ย้อนถามเพื่อนด้วยเสียงอันดังเช่นกัน ก็คงหนีกลับบ้านนั่นแหละ นพดลพูดเหมือนบ่น หนีกลับบ้านทำไมกัน ฉันไม่เข้าใจเลย ในเมื่อเราจะแต่งงานกันอยู่แล้ว อนุชิตถามเพื่อนเหมือนขอความเห็น ก็คงรู้เรื่องจากน้องสาวว่าแกเป็นใครนั่นแหละ นพดลพูดลอยๆ รู้เรื่องว่าฉันเป็นใคร ยังไงไม่เข้าใจโว้ย ช่วยอธิบายให้แจ่มแจ้งกว่านี้สักหน่อยสิ เจ้าออส อนุชิตพูดด้วยน้ำเสียงร้อนรนเต็มที แกคงไม่รู้ว่าแฟนของแก คือคู่หมั้นของพ่อแก นพดลพูดเหมือนบ่นอีก หา เป็นไปได้เหรอ อนุชิตอุทานจนแทบจะเป็นตะโกน แล้วนพดลก็เล่าเรื่องราวที่ตนกับยานีรู้ ให้อนุชิตฟังโดยละเอียด ครั้นเมื่อฟังจบ ก็ถึงกับนิ่งอึ้ง ที่หนีไปก็คงไม่กล้าแต่งกับแก เนื่องเพราะคงอายชาวบ้าน ว่าพลาดจากพ่อแล้วจะมาแต่งกับลูกนั่นเอง นพดลออกความเห็นได้ถูกต้อง โธ่ไม่น่าคิดอย่างนั้นเลยยุวดี ไม่น่าล่ะ เธอถึงเคยบอกกับฉันว่าเธอเป็นม่าย ที่แท้ก็ม่ายขันหมากนี่เอง ยังไม่เคยมีอะไรกับผู้ชายคนไหนสักหน่อย แม่ม่ายอย่างนี้แหละโว้ย ที่เรียกว่ากระดังงายังไม่ลนไฟไงเพื่อน แต่ที่แย่ก็คือดันเอาแฟนของฉันไปด้วยนะสิ ช้ำนัก นพดลบ่นเป็นหมีกินผึ้ง เฮ้ย ถ้างั้นแกก็ต้องรู้สิวะ ว่าบ้านของเธอทั้งสองคนอยู่ที่ไหน อนุชิตผวาเข้าหาเพื่อนด้วยความหวัง รู้สิวะ พวกเธอเป็นคนเชียงใหม่ นี่ไง ยานียังเขียนแผนผังทางเข้าบ้านเอาไว้ให้เลย นพดลพูดแล้วก็ยื่นเศษกระดาษใบหนึ่งให้เพื่อนดู ฮะ ชัยโย ถ้างั้นจะรอช้าทำไม ขับรถตามไปกันเลย ก็นี่แหละที่ฉันจะชวนแกไป แต่ตอนนี้ขอกินข้าว อาบน้ำให้สดชื่นสักหน่อยก่อน ไม่ต้องไปชุดนี้แหละเพื่อน อนุชิตพูดแล้วก็วิ่งลงจากบ้าน จึงทำให้นพดลต้องวิ่งตามไปด้วย เฮ้ย รอด้วยไอ้อนุ ทั้งสองเกลอต่างมีความเบิกบานเป็นพิเศษ รถเก๋งเปิดประทุนคันงามถูกนำออกมาใช้อีก คราวนี้เปลี่ยนผู้ขับขี่เป็นอนุชิต เพราะด้วยความใจร้อน เขาจึงขอขับเสียเอง ทั้งสองคุยกันอย่างสนุกสนานคึกคะนอง ราวกับหนุ่มวัยรุ่นเลยทีเดียว เฮ้ เจ้าออส แกนี่มันย่อจริงๆ ไวกว่าฉันซะอีก แอบฟันน้องสาวซะก่อนฉันเชียวนะ ไปได้กันที่ไหนวะ ทำไมฉันไม่รู้วี่แววเลย แล้วนี่แกจะแต่งงานกับคุณยานีจริงๆหรอ ฉันไม่เคยเห็นแกจริงจังกับใครสักคนนี่ อนุชิตพูดคุยกับเพื่อนรักด้วยอาการเบิกบานและชื่นชมต่อความสามารถของเพื่อน เราสองคนอายุก็เกือบ30แล้ว ฉันคิดว่าควรจะมีครอบครัวเพื่อตั้งเนื้อตั้งตัวกันสักทีว่ะ เจ้าหนุ่มขี้เล่นจอมทะเลน คราวนี้ดูพูดเป็นการเป็นงานจริงจัง รักคุณยานีเข้าแล้วล่ะสิแก ไม่นึกเลยว่าเซียนอย่างแกจะมาตายกับเด็กสาวจอมแก่นตัวเล็กๆอนุชิตสัพยอกเพื่อน เล็กแต่ตัวนะเว้ย ว่าแต่ของแกเถอะ ตัวใหญ่อย่างนั้นจะสู้ของฉันได้หรือเปล่า ทะลึ่งแล้วไอ้เวร ทั้งสองเกลอพูดจาหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน จนลืมหนทางด้านหน้า ซึ่งเป็นทางหักเลี้ยวข้อศอก และด้วยความเร็วของรถ อนุชิตก็ไม่สามารถจะบังคับรถเอาไว้ได้ เฮ้ย ฉันหักพวงมาลัยไม่ทัน อนุชิตตะโกนบอกเพื่อนได้เท่านั้น รถก็พุ่งลอยละริ้วข้ามคูน้ำข้างทาง กระแทกกับพื้นดินเสียงดังสนั่น ทั้งสองคนกระเด็นออกจากรถแน่นิ่งไม่ไหวติง ส่วนรถหงายท้อง ลูกล้อหมุนยังไม่ยอมหยุดนี่แหละ คือผลแห่งการขับรถโดยประมาท